สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวเจ้าตัวคันนี้ครับ GoodCat GT ประกอบไทยนะครับ ซึ่งหลายคนก็น่าจะได้เห็นรีวิวนะครับ เจ้าตัว GoodCat ประกอบจีนนะครับ ของผมสีฟ้ากันไปแล้วเนาะวันนี้ครับเราก็เลยเอาเจ้าตัว good cat gt นะครับมาลองรีวิวกันบ้าง จริงๆผมเคยทำนะครับ test เจ้าตัว cat gt นะครับรุ่นประกอบจีนในช่องอื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะที่ผมเคยทำงานนะครับ ทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเออไหนๆมันประกอบไทยละก็เลยอยากเอามาลองกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าก็ good cat gt คันนี้มันมีดียังไงบ้างนะครับผมชอบไม่ชอบยังไง มันมีการปรับปรุงจากรุ่นประกอบจีนยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาชมกันครับ เรามาดูนะครับรอบตัวของเจ้าตัว good cat gt คันนี้กันบ้างนะครับคันนี้มันจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีพวกธงพวก trim นะครับที่มันตัดเป็นสีเหลืองๆซึ่งผมมองว่ามันสวยงามมากๆเลยนั่นเองล้อก็เหลืองนะครับแล้วก็เบรกก็เหลืองนี่เนาะ นี่ถือว่าสวย มากๆ แล้วก็เป็นสีตัดนะครับที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลย แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นที่ชาร์จ ดี ซี ซึ่งสามารถชาร์จได้เร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ฮาวนะครับ อื่นๆสวยแต่พอสีดำนะครับ พอมันพูดไงเดียพอมันเลอะผมว่ามันก็เลอะง่ายนะครับ อยู่พอสมควร นี่มีลายเคฟลง Kevlar นะครับล้อก็จะไม่เหมือนนะครับกับรุ่นอื่นๆ รุ่นปกติเนาะ จี ที ตรงนี้ มีครีบนะครับด้านหลังด้วยฟลุปนะครับ ตัวนี้คันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ เจ้าตัว ใบปัดน้ำฝนนะครับ นี่ ท้ายนะครับก็จะประมาณนี้มีครีบด้านหลัง diffuser นะครับ ทำงานได้สวยแบบสวยมากๆเลย ประมาณนี้นะครับ คือรวมๆอ่ะก็เป็นรถที่นะครับที่สวยอยู่แล้ว แล้วก็ พอเรามองเข้าไปข้างในอ่ะก็จะดีไซน์นะครับ ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับ พอสมควรเนาะผมเปิดให้ดู ภายในคันนี้นะครับ ตัว trim เนาะก็เป็น trim นะครับ เป็นสีเหลืองนะครับผสมสีเงินเนาะแล้วก็เป็น feel แบบ Alcantara หรือหนังกลับนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่เหลือค่อนข้างจะเหมือนนะครับกับ Good Cat รุ่นปกติเนาะที่ผมใช้งานครับนี่ลำโพงหกตำแหน่งเนาะแล้วก็ ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ การแสดงผลต่างๆ ที่สำคัญคันนี้มีนะครับเจ้าตัวซันรูฟนะครับ ให้เราสามารถเปิดได้ด้วยนั่นเองปุ๊บนี่นะครับ ได้สวยๆนี่แล้วก็เปิดนี่ได้นะครับ ประมาณนี้ ร้อนนะครับ สุดๆแต่เปิดไม่ได้แบบเยอะเนาะ นะครับ แนะนำว่าใช้งานกลางวันก็ปิดนะครับ ก็หลังจากที่เรานะครับพูดถึงนอกรถกันไปแล้วเนาะก็มาให้ดูนะครับว่าเฮ้ยในรถนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากยิ่งขึ้นกับเจ้าตัว Good Cat GT คันนี้นะครับมันมีอะไรบ้างนั่นเองครับ อย่างแรกเลยคือเจ้าตัว Memory นะครับคือเมื่อก่อนนะเวลาที่เราขับใช่ไหมมันจะเข้านะครับเป็นโหมด Default ทุกครั้งเวลาที่เราดับรถสักแบบสิบนาทีขึ้นไปมันจะขึ้นเป็น Default เช่นก่อนที่เราดับรถเราปรับเป็นโหมด Sport ใช่ไหมครับอันนี้มันก็จะเป็น Eco นะครับโดยอัตโนมัติ ซึ่งคันนี้นะครับมันไม่เป็นก็คือจะเป็น Memory อยู่แบบนั้นนั่นเองครับแล้วก็อันที่สองนะครับคือเกียร์มันอยู่ที่มือแล้ว ซึ่งผมชอบนะครับกว่าการที่เจ้าตัวเกียร์นะครับมันอยู่ตรงนี้เนาะก็คือหมุนๆตรงนี้ผมชอบตรงที่มันเป็นตัวเกียร์แบบนี้มากกว่านี่แบบนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเค มากๆสำหรับผมผมชอบเนาะอันที่สามนะครับก็คือเวลาที่คุณขับในเมืองอ่ะมันจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับหน้ารถซึ่งเวลาที่เรานะครับอยู่หน้ารถอ่ะเราเวลามีมอเตอร์ไซค์มาตัดใช่ป่ะถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับมันจะเสียงตืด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 นะครับแต่คันนี้มันเท่าที่ผมได้ลองใช้งานนะครับมันไม่เป็นแล้วนั่นเองครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางตัวนี้นะครับก็สามารถทำนู่นทำนี่นะครับได้วางของนะครับได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ตรงนี้ก็มีที่เก็บของนะครับนี่แบบโอเคเลยก็เป็นดีไซน์นะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับอยู่พอสมควรเลยจอตรงนี้ผมรู้สึกว่าเวลาที่เราใช้งานอ่ะมันจะไม่ได้หน่วงนะครับเท่ารุ่นประกอบจีนแล้วซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเออทำได้ดีนะครับแล้วก็อยากจะชื่นชมนะครับเมื่อก่อนครับตรงนี้มันจะเป็นเจ้าตัว ยู เอส บี เอ สองช่องใช่ไหมตอนนี้จะเปลี่ยนนะครับเป็นเจ้าตัว ยู เอส บี ซี นะครับหนึ่งช่องก็เหมาะสมนะครับกับรถที่มันทันสมัยนะครับมากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งผมรู้สึกว่าเออมันควรเป็น Type C มาให้นะครับตั้งนานแล้วนั่นเองครับแล้วก็อื่นๆนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวเบาะตัวนี้ผมรู้สึกว่าเออมันก็นั่งสบายดีนะครับ feel แบบ bucket seat แต่ก็มันจะไม่ได้โอบอุ้มนะครับเท่ากับเจ้าตัวศูนย์เจ็ดซึ่งตัวนั้นเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองขับนะครับมันค่อนข้างจะบีบตัวผมเนาะอยู่พอสมควรเลยนั่นเองครับแต่ตัวเนี้ยถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นนั่นเองแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีนะครับเจ้าตัวเบาะนวดให้เราด้วยซึ่งเจ้าตัวเบาะนวดตัวนี้นะครับมันก็จะสามารถนะครับทำงานได้ทั้งฝั่งคนนั่งนะครับแล้วก็ฝั่งคนขับด้วยนั่นเองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมชอบโดยส่วนตัวซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันมีนะครับตั้งแต่ตัวก่อนหน้าก็คือตัวประกอบจีนแล้วนั่นเองครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปขับรถนะครับแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันนะว่าเฮ้ยมีอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองครับเรามาพูดถึงด้านสมรรถนะนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ของเจ้าตัวคันนี้กันคันนี้มันจะใช้แบตเตอรี่นะครับที่เล็กกว่าเจ้าตัว จี ที เดิมนิดนึงนะครับคันเดิมมันจะมีความจุนะครับอยู่ที่หกสิบกิโลวัตต์ฮาวซึ่งตัวนี้มันจะมีความจุนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ทำให้เวลาเขาเคลมจากห้าร้อยหนึ่งกิโลนะครับมันจะเหลือแค่ประมาณสี่ร้อยหกสิบกิโลซึ่งถามว่ามันเยอะไหมในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเลขกลางๆนะกันนะครับไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยสมเหตุผลกับรถที่มันมีขนาดนะครับประมาณนี้นั่นเองซึ่งเขาเคลมเนาะเท่าที่เขาแจ้งนะครับก็คือสามารถขับได้สี่ร้อยหกสิบโลเท่าที่ผมได้ลองขับจริงผมว่าก็ มีความลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามมาตรฐาน เอ็น ดี อี ซี ถ้าขับสบายๆก็สามร้อยกิโลนะครับผมเชื่อว่าสามารถทำได้ไม่ยากลำบากเลยครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องพูดเนาะแล้วก็ตัว ดี ซี ชาร์จตัวนี้จากเมื่อก่อนใช่ไหมมันสามารถชาร์จนะครับได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่หกสิบเท่าที่ผมลองขับประมาณหกสิบสามกิโลวัตต์ฮาวต่อต่อหนึ่งชั่วโมงเนาะคันนี้นะครับเขาเคลมว่าสามารถเพิ่มนะครับเป็นประมาณเจ็ดสิบกิโลวัตต์ฮาวต่อชั่วโมงก็ทำความเร็วนะครับได้ดีขึ้นเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นมาตรฐานอันดีแต่ก็อยากให้มันมีความเร็วนะครับที่มากกว่านี้นั่นเองสิ่งที่มีความแตกต่างครับระหว่างเจ้าตัวนี้เนาะกับเจ้าตัวธรรมดาก็คือตัว จี ที กับตัวธรรมดาตัวธรรมดามันจะมีแรงม้าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามแรงม้านะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีแรงม้าอยู่ที่หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า ซึ่งเขาเคลมว่าสามารถทำศูนย์ถึงร้อยนะครับได้ภายใน หกจุดเก้า วิ ถามว่าด้วยอัตราเร่งอ่ะผมใช้ Good Cat ตัวธรรมดาอยู่อ่ะถามว่ามันต่างไหมผมว่าการเหยียบอย่างเงี้ยออกไปอ่ะมันก็มันก็ต่างประมาณนิดหน่อยอ่ะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามว่าโอ้ยมันห่างกันแบบเป็นปัจจัยที่จะทำให้มันต้องซื้อ จี ที ขนาดนั้นไหมผมว่าถ้าคนทั่วไปอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นสำหรับผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตัวเก่ามันมีการโยนหมายถึงพูดไงดีการเร่งนะครับมันมีการเซตพวกเนี้ยได้ค่อนข้างจะดีมากๆอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเออแต่ถามว่าสิ่งที่มันเห็นสัมผัสได้ชัดเจนอ่ะผมว่าไม่ใช่ช่วงต้นเว้ยแต่มันคือช่วงนะครับประมาณประมาณแบบเกิน แปดสิบ ขึ้นไปถึงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะอันเนี้ยเราจะเห็นผลนะครับได้ชัดเจนว่าเออมันมีอัตราเร่งนะครับที่ มันดีขึ้นนั่นเองนะครับเทียบกับเจ้าตัวธรรมดาสิ่งที่พูดถึงอื่นๆนะครับก็คือเจ้าตัว Apple Pilot ตัวนี้ก็สามารถทำงานนะครับได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถทำงานนะครับได้สบายๆเลยนั่นเองนะครับแต่ ปัญหาก็คือเจ้าตัวเนี้ยมันก็ยังคงเป็นแบตเตอรี่ที่ยังคงเป็นการ setting นะครับที่เวลาที่มันเบรกอ่ะมันจะยังไม่ regenerative นะครับกลับเข้าไฟกลับเข้ามอเตอร์ให้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็อยากให้ทาง จี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับใส่เข้ามานั่นเองนะครับในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเฟิร์มแวร์หรือรุ่นประกอบไทยที่เป็นรุ่น minor รุ่นใหม่ก็ตามครับเสียงภายนอกถ้าเราขับบนมอเตอร์เวย์นะครับสักร้อยร้อยสิบอะผมว่ามันโอเคนะไม่ได้มีเสียงอะไรแต่ถ้าลมแรงก็เริ่มมีเสียงนะครับแต่ถ้าลมไม่มีผมว่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงจะเริ่มมีเสียงก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีมากๆเนาะสำหรับรถนะครับใน generation หรือว่าแบบใน class B segment ประมาณเนี้ยมีเมื่อวานนั่งกับพี่คนหนึ่งนะครับที่ขับ ซี เอช อาร์ ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันมีความเยี่ยมนะครับมากกว่าเจ้าตัว ซี เอช อาร์ นะครับอยู่พอสมควรเลยเองซึ่งผมไม่ได้ลอง ซี เอช อาร์ มานานมากแล้วนะครับก็เลยไม่กล้าพูดแต่ที่เขาพูดแบบนั้นก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับที่ให้ทุกคนนะครับรับรู้กันเอาไว้นะกันครับตัวช่วงล่างคันนี้นะครับก็มีความนิ่งนะครับเวลาที่ขับความเร็วสูงๆแต่เวลาเข้าโค้งอาจจะมีความโยนโยนนิดนึงนะครับซึ่งผมถือว่าโอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถ้าใครขับความเร็วแบบมาตรฐานกฎหมายกำหนดนะครับก็โอเคอะไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถทำงานนะครับได้เป็นปกตินะครับแต่การโค้งแบบโค้งตัว ยู อะไรพวกนี้นะครับอาจจะต้องมีความระวังแล้วก็อย่าใช้ใช้ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวอย่าใช้พลังนะครับมากจนเกินไปของเจ้าตัวรถนะครับอาจจะมีอาการออกเล็กๆน้อยๆครับถ้าถามว่าเฮ้ยเจ้าตัว Good Cat นะครับมีอะไรอยากให้ปรับนะนะครับอย่างแรกที่ผมอยากจะพูดถึงคือมันสิ่งที่คิดว่า จี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่น่าจะปรับให้ได้นะครับก็คือด้านของที่เก็บของคือคันนี้ที่เก็บของประมาณ สองร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ ลิตรนะครับก็ถือว่าเป็นขนาดที่เก็บของที่ไม่ได้ใหญ่เลยนะครับมีขนาดที่ค่อนข้างจะเล็กนะครับอยู่พอสมควรเลยนั่นเองแต่เข้าใจแหละด้วยรูปลักษณ์ทรงต่างๆนะครับมันก็ทำได้โอเคอ่ะเบาะนั่งสบายนะครับทั้งหน้าทั้งหลังอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมเนาะอื่นๆนะครับเรื่องที่คิดว่าน่าจะปรับได้คือคันนี้มันไม่มี ambient light เว้ยถ้ามี ambient light มันน่าจะสวยกว่านี้นะครับพอสมควรเลยก็อันนี้อยากให้มีเข้ามานะครับแล้วก็พวกคำสั่งเสียงอ่ะรู้สึกว่าเออมันน่าจะปิดได้นะคือตอนนี้มันเป็น auto บางทีพูดคำบางคำออกไปนะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาโดย ทั้งๆที่เรานะครับอยากฟังเพลงอยู่นั่นเอง แล้วก็สิ่งที่อยากให้เพิ่มเข้ามาอีกนะครับก็คือเจ้าตัว ดี ซี Charge อะคือ ดี ซี Charge คันนี้อย่างที่บอกเนาะมันรับได้ความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ฮาวซึ่งผมมองว่าถ้าเราขับต่างจังหวัดอะมันมีอาการนะครับที่มันช้าไปพอสมควรเลยคือมันควรอยู่ในเลเวลแบบ ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไม่เกิน สามสิบ นาทีอะแต่ครั้นี้มันก็จะมีความแบบเกินๆมาหน่อยนะครับรู้สึกว่าเออนะอยากให้มันปรับปรุงนะครับจริงๆสำหรับความเร็วของเจ้าตัว ดี ซี Charge ส่วนความเร็วในการชาร์จบ้าน หกจุดหก กิโลวัตต์ผมมองว่าปกติแล้วผมเป็นคนที่อยู่บ้านยาวๆคือนอนยาวอะไรพวกนี้นะครับก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้รู้สึกว่าเออมันจะต้องแบบเพิ่มนะครับเป็น สิบเอ็ด กิโลวัตต์ด้วยราคาของรถผมมองว่า หกจุดหก เจ็ดจุดสอง อ่ะเพียงพอต่อการแบบใช้งานโดยทั่วไปแล้วนะครับ Adaptive ยังไม่ regen นะครับแล้วก็ด้วยความแรงแบบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้าผมว่าตัวเนี้ยมันให้ยาง จี ที สองสองห้า ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเกรดที่เทียบกับรถ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้ามันต่ำไปนิดนึงอ่ะมันก็ออกอาการนะครับที่ค่อนข้างจะง่ายพอสมควรนะครับไหนๆก็ให้แรงม้ามาระดับนี้แล้วก็น่าจะนะครับให้ยางมาที่มันโอเคมากกว่านี้ครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือพวกปุ่ม traction control อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับคือตอนเนี้ยมันจะต้องมาอยู่บนหน้าจอตรงนี้ใช่ป่ะซึ่งตอนนี้เวลาที่เราปรับอะ traction หรืออะไรต่างๆนะครับคือ traction มันอยู่หน้านึงโหมดก็อยู่หน้านึงอะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่รู้สึกว่ามันยุ่งยากนะครับอย่างเงี้ยเราขับไปใช่ป่ะเราจะปรับโหมดแล้วต้องมาปรับตรงเนี้ยประหยัดมาตรฐานนะครับแต่ขณะที่ถ้าเราปรับ traction อ่ะเราต้องเข้าไปกดที่ตรงเนี้ยแล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่ารถแล้วก็ปรับอีกทีหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าอย่างน้อยนะครับรู้สึกว่าเออมันไม่ได้เป็นปุ่มแล้วอ่ะมันก็น่าจะให้มานะครับให้มันกดง่ายๆรวมๆกันหน่อยซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่าเอออาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับในการขับจริงสักเท่าไหร่สำหรับคนที่ต้องการปิด traction เอยหรือขับซิ่งเอยนั่นเองครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับประมาณการขับขี่แล้วก็สิ่งที่ผมชอบแล้วก็อยากให้เพิ่มเข้ามาครับในเจ้าตัว Good Cat GT ตัวนี้ครับสรุปแล้วนะครับเจ้าตัว Good Cat GT ประกอบไทยคันนี้นะครับสำหรับผมแล้วหนึ่งนะครับถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะมีความหล่อนะครับแบบจัดๆเลยนั่นเองถือว่าถ้าใครต้องการ จี ที นะครับบวกเงินเพิ่มอีก สองแสน มาคันนี้ก็หล่อครับแล้วก็ได้แรงม้าที่มันเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบอุ้ยเหมือนแบบ Tesla ที่ระหว่างเจ้าตัว Rear Wheel Drive กับ Long Range อะไรประมาณนั้นไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีความแตกต่างกันอยู่นั่นเองครับความหล่อความ smooth นะครับของดำตัดเหลืองนะครับถือว่าดีมากๆหลายๆอย่างมีการปรับปรุงจากเวอร์ชันจีนออกมาซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าขอชื่นชม จี ดับเบิลยู เอ็ม ที่เออมีการปรับปรุงแล้วก็รับฟัง feedback นะครับพอสมควรเลยผมเท่าที่ผมได้ลองคือผมไม่รู้นะคันอื่นอะไรยังไงแต่คันนี้เป็นรถ test ได้ก็จะประมาณนะครับเท่าที่ผมได้พูดคุยไปนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญนะครับราคาลงจากเมื่อก่อนนะครับจากเมื่อก่อนคันนี้หนึ่งสองเก้าคันนี้เหลือหนึ่งศูนย์เก้านะครับก็ลงมาอีก สองแสน ตัว Pro เหลือเจ็ดเก้ เก้าเก้า ตัว Ultra นะครับเหลืออยู่ แปดเก้าเก้า ก็ราคาลงมานะครับหลายหมื่นแล้วก็ตัวนี้ลงมาประมาณ สองแสน ถือว่ามีความคุ้มค่านะครับมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถแข่งขันนะครับในตลาดได้ดีมากยิ่งขึ้น คุ้มค่ามากขึ้นนั่นเองครับเรื่องที่อยากตินะครับก็พูดไปแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับกับคนที่สนใจนะครับเจ้าตัวนี้ก็ลองกันไปดูเนาะข้อตินะครับถ้ารับได้ผมว่าตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ากันเลยทีเดียวครับโดยรวมแล้วนะครับจากคนที่ใช้เจ้าตัว Good Cat นะครับที่ประกอบจีนมาแล้วก็ได้ลอง test คันนี้นะครับก็ลองไปดูครับผมว่าก็เป็นรถคันหนึ่งที่ได้ความน่ารักนะครับแล้วก็คันนี้ตัว จี ที ก็ให้ความสปอร์ตนะครับความดุพอสมควรอัตราเร่งโอเคแรงม้าอาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้นะครับแต่ผมว่ามันก็เหลือๆแล้วนะครับ Top speed คันนี้ร้อยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับก็นิดนึงนะครับถ้าตัว จี ที มันบวกเพิ่มได้ก็น่าจะดีเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Good Cat GT คันสีดำนะครับตัดเจ้าตัวเหลืองคันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งที่สวยงามมากๆครับแล้วก็ราคาไม่ได้แรงจนเกินไป หนึ่งศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับสำหรับวันนี้ครับใครที่ชอบคลิปนะครับจากช่อง The Peak เนาะก็ฝากติดตามนะครับช่องนี้กันเอาไว้ด้วยแล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Good Cat ไม่ว่าจะเป็นประกอบไทยประกอบจีนนะครับก็มาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ของ First ครับขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ